ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโดยทั่วไปค่ะ อาจมีส่วนประกอบของทั้งสารเคมีค่ะ หรือว่าน้ำหอมนะคะ ที่ก่อให้เกิดการแพ้ในเด็กทารกค่ะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านด้วยนะคะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราได้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ เป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่สำคัญยังสามารถฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไวรัสแบคทีเรียได้อีกด้วยนะคะ วันนี้ BabyGift เลยขอแนะนำ Blue Water ค่ะ เครื่องผลิตน้ำฆ่าเชื้อธรรมชาติ เป็นตัวช่วยดูแลทุกคนในครอบครัวได้อย่างปลอดภัยค่ะ และในกล่องนี้ค่ะจะประกอบไปด้วยฐานปล่อยประจุไฟฟ้าค่ะขวดหัวสเปรย์ขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ มีสายชาร์จค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเกลือบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงมีช้อนนะคะ ขนาด ศูนย์จุดห้า กรัมให้ไปด้วยนั่นเองค่ะ โดยคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถที่จะผลิตใช้เองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ เขายังมีรูปแบบการผลิตนะคะ ให้มากถึง ยี่สิบ รูปแบบเลยค่ะ จะได้ปรับตามการใช้งานต่างๆได้มากมายเลยนะคะ แต่ว่าเอ๊ะจะมีการผลิตยังไงบ้างค่ะ วิธีการใช้งานเขาจะเป็นยังไงบ้าง ดูแลครอบครัวยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ Blue Water ค่ะ เป็นเครื่องที่ใช้กระบวนการอิเล็กโทรลิซิสค่ะ โดยการส่งผ่านกระแสไฟฟ้าไปยังน้ำประปาที่มีคลอรีนเป็นส่วนประกอบ ทำให้โมเลกุลแตกตัวค่ะ เกิดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ เกิดเป็นสารประกอบใหม่ขึ้นมาค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือกรดไฮโปคลอรัสค่ะ หรือว่าที่รู้จักในชื่อย่อว่า เอช โอ ซี แอล นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นกรดอ่อนๆตามธรรมชาตินะคะ ที่อยู่ในภูมิคุ้มกันในเม็ดเลือดขาวของร่างกายมนุษย์เรานั่นเองค่ะ และกรดไฮโปคลอรัสนี้ค่ะ มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรค เชื้อราแบคทีเรียค่ะ ไปจนถึงค่ะสามารถฆ่าสปอร์ในเชื้อราได้อีกด้วยค่ะ และเมื่อเติมเกลือบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปค่ะ ก็จะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำฆ่าเชื้อตามธรรมชาตินะคะ ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สามารถที่จะผลิตได้เองง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ใช้เวลาค่ะเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถผลิตน้ำฆ่าเชื้อไว้ใช้เองได้แล้วค่ะ และเมื่อผลิตเสร็จแล้วนั้นนะคะ จะสามารถไปใช้งานอะไรยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อได้เลยค่ะน้ำฆ่าเชื้อธรรมชาติค่ะ ที่ผลิตจากเครื่อง Blue Water เครื่องนี้นะคะ ได้ผ่านการรับรองจากสถาบัน เค อาร์ Biotech ค่ะ ว่าสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถที่จะนำมาฉีดเพื่อทำความสะอาดป้องกันเชื้อโรคนะคะ เชื้อไวรัสต่างๆได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะเครื่อง Blue Water ค่ะ ได้ผ่านการทดสอบแล้วว่าเมื่อฉีดพ่นค่ะ จะช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และยังสามารถใช้ขจัดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนร่างกายได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ล้างหน้าค่ะ เพื่อลดการเกิดปัญหาสิวค่ะ หรือว่าจะเป็นการใช้บ้วนปากนะคะ รวมไปถึงใช้แช่เพื่อล้างเท้าค่ะ ลดกลิ่นเท้ากลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วยค่ะแล้วก็มาถึงฟังก์ชันค่ะที่เอาใจแม่ๆสายเข้าครัวกันบ้างนะคะ ซึ่งเครื่อง Blue Water เนี่ยค่ะ สามารถที่จะผลิตน้ำออกมาค่ะ แล้วก็แช่ล้างยาฆ่าแมลงค่ะ ในผักผลไม้ได้อีกด้วยค่ะ เพียงแค่เติมเกลือแล้วก็กดโหมดโลเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่ล้างด้วยน้ำฆ่าเชื้อตามธรรมชาติจาก Blue Water เนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าผักผลไม้เนี่ยค่ะมีความสดแล้วก็สะอาดมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ Blue Water ค่ะเป็นเครื่องผลิตน้ำฆ่าเชื้อที่ได้จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะไม่มีสารตกค้างไม่มีน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบนะคะปลอดภัยค่ะสำหรับลูกน้อยค่ะแล้วก็ทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนเลยค่ะสามารถฆ่าเชื้อได้ทั้งเชื้อโรคค่ะเชื้อราเชื้อไวรัสแล้วก็เชื้อแบคทีเรียต่างๆด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังสามารถผลิตได้บ่อยตามต้องการเลยค่ะใช้งานได้ง่ายๆนะคะผลิตหนึ่งครั้งเพียงแค่ หนึ่งถึงสาม นาทีเท่านั้นเองค่ะแล้วก็นะคะยังสามารถใช้งานได้ถึง แปดพัน ครั้งเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าคุ้มค่าตอบโจทย์สำหรับการดูแลทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจค่ะสามารถไปสัมผัสสินค้าตัวจริงค่ะได้ที่ร้าน BabyGift ทุกสาขาค่ะหรือสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยค่ะ